สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีตุลและลัคนาตุล เนื่องจากนะครับดาวเสาร์โคจรเดินหน้าแล้วจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกร ได้ตำแหน่งเกษตรนะครับในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยจะส่งผลที่ดีอย่างไรนะครับกับคนราศีตุลและลัคนาตุลบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังคำพยากรณ์กันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปโพสต์มาให้แล้วก็สามารถแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์เพิ่มเติมกันเลยนะครับ ในการย้ายของดาวเสาร์ครั้งนี้เดินหน้าในราศีมังกรได้ตำแหน่งเกษตร ในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 คำว่าเกษตรหมายถึงความเข้มแข็งความเป็นปึกแผ่นและความมั่นคงนะครับของคนทั้ง 12 ราศีรวมทั้งคนราศีตุลด้วย ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรในราศีมังกรอยู่ในภพพันธุนะครับ พันธุหมายถึงรากฐานของชีวิตของอสังหาต่างๆนะครับ บ้านรถที่ดินรวมถึง ครอบครัวนะครับ ความเป็นปึกแผ่นต่างๆ ก็ดาวเสาร์ให้ตำแหน่งนี้ โดยตรงสำหรับคนราศีตุลเลยนะครับ คือความหมายที่ตรงที่สุดใน 12 ราศีก็คือความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะครับของ ตัวเราของคนเรานี่แหละเนาะ ทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยไม่ได้อยู่ดวงเดียว เนื่องจากกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีที่ โคจรเดินหน้ามาอยู่ในราศีมังกรก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมานะครับ ได้ตำแหน่งนิจ นิจในที่นี้หมายถึงการอ่อนกำลังที่สุดนะครับในรอบ 12 ปี เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งราศีมังกรเนี่ยคืออ่อนกำลังที่สุดแล้วนะครับ ก็เดินทาง 1 ราศี ต่อ 1 ปี กว่าจะมาถึงนี้ก็คือ 12 ปี เลยกลายเป็นว่าอ่อนกำลังที่สุดในรอบ 12 ปีนั่นเองนะครับ แต่มาจากภพสังคม สังคมอ่อนกำลังแบบนี้ก็กลายเป็นว่าเราต้องลดบทบาททางสังคมลงนะครับ อย่าไปอะไรมากกับสังคม เพราะอาจจะเกิดความทุกข์ความเครียดความกดดัน หรือเป็นลักษณะของการแบกรับในทางสังคมได้ด้วย เพราะดาวเสาร์อยู่นั่นเอง ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวประธานแห่งบาปเคราะห์หรือให้โทษทุกข์ เขาเรียกว่าอะไรดาว ที่เป็นตัวแทนนะ แต่ดาวเสาร์มีข้อดีนะครับ เป็นปึกแผ่นนั่นแหละ แต่ว่าได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยดี แต่ว่ามันจะแฝงเสียมันเล็กๆน้อยๆอยู่ที่เราคิด เรา วางแผนขอโทษนะครับ ความคิดการเลือกและการกระทำของเราว่าแนวโน้มดวงชะตาของเราเนี่ยเป็นไปทางใดนะครับ คนที่เลือกถูกต้องก็จะได้รับผลที่ดีทำดีได้ดี แต่คนที่เลือกผิด ก็จะเหมือนทำชั่วได้ชั่วนั่นแหละ ก็คือการเป็นว่าทำอะไรแล้วมันไม่ได้รับผลที่ดีนั่นเองนะครับ ไม่ได้หมายถึงความชั่วนะ แต่หมายถึงว่าทำอะไรแล้วมันไม่ได้รับผลที่ดี กลายเป็นว่า เสียเปล่าไม่ได้ประโยชน์อะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย คิดให้ถูกทางทำให้ถูกทางตั้งศูนย์ให้ตรงก่อนที่จะทำอะไร มีสติทุกครั้งก่อนจะทำอะไรนั่นเองนะครับ แล้วทุกอย่างก็จะสามารถไปทางที่ดีได้ แล้วก็ สมหวังในสิ่งที่ ปรารถนานั่นเอง ทีนี้ ดาวเสาร์เป็นเกษตรในภพพันธุเนี่ยก็แปลว่าเราจะสร้างหลักฐานได้แหละคราวนี้แต่ไม่ใช่ว่าย้ายปุ๊บได้ปั๊บนะไม่ใช่5 ธันวาได้เลยนะแต่หมายถึงว่า ค่อยเป็นค่อยไปภายใน2 ปีครึ่งนี้แหละนะครับจาก5 ธันวาคมเป็นต้นไปมันจะได้เมื่อไหร่นั้นอีกเรื่องนะครับเพราะว่าดาวเสาร์ เป็น เขาเรียกว่าดาวที่โคจรช้า จึงให้ผลที่ช้านะครับก็คือเหมือนกับยกอย่างการหยอดกระปุกออมสินเนี่ยวันละบาทวันละบาทวันละบาท แต่กว่าจะเต็มกว่าจะได้เงินที่จะต้องแกะออกมาเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาถูกไหมครับก็เหมือนกันก็แปลว่าเราต้องทำความดีเก็บสะสมไปเรื่อยๆสุดท้ายบุญกุศลเต็มเมื่อไหร่เราก็ได้ในความเป็นปึกแผ่นความมั่นคงความที่เราอยากได้ทุกอย่างเราก็จะได้สมพรปรารถนาทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะครับมันจะเกิดความเข้มแข็งในดวงชะตาแปลว่าเราจะมีฐานะนั่นเอง ดาวพฤหัสบดีเป็นนิจเนี่ยนะครับหมายถึงสังคมน้อยเมื่อกลุ่มกันเป็นคู่เปลี่ยนแปลงนะครับดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเนี่ยไปสู่สิ่งที่ดีก็ได้จะร้ายก็ได้อยู่ที่พฤติกรรมของเราถ้าเราเข้าในทางเสียหรือไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของไม่ดีเนี่ยมันก็จะเกิด ความหายนะมาสู่ได้แต่ถ้าเผื่อไปเกี่ยวข้องกับคนดีคนมีศีลธรรมคนที่รวยๆเนี่ยเราก็จะพลิกดีได้เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ว่าสังคมนั้นดีหรือร้ายดังนั้นเนี่ยการเลือกสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องประเมินอันดับแรกและเราต้องคิดอันดับแรกว่า เราอยู่ในสังคมที่ดีไหม ดูแวดล้อมสังคมให้ดีครับว่า ใครที่อยู่ในสังคมที่มีแต่คนกินเหล้ามีแต่คนสูบบุหรี่มีแต่คน อยู่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมมีปล่อยควันพิษมลพิษลงเรื่อยอะไรพวกนี้คือ ออกจากตรงนั้นเด็ดขาดไปเลยถ้าไม่งั้นน่ะคุณก็จะตกต่ำในชีวิตความ เป็นปึกแผ่นของคุณจะไม่มีแล้วก็คุณก็จะได้รับโทษทุกข์ก็แปลว่าสุขภาพเสื่อมโทรมได้ด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณเสื่อมโทรมดังนั้นเนี่ย ก็ต้องคิดให้ถูกทางก่อนก็คือสังคมนั่นเองสังคมต้องเลือกให้ดีก่อนแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วทุกอย่างจะเป็นปึกแผ่นได้ในภายหลังนั่นเองนะครับต้องไปให้ถูกทางเนาะตั้งศูนย์ให้ตรง ทีนี้ คือถ้าใครที่อยู่ในพวกเหล่านี้พยายาม คือก็ทำอันเก่าไปก่อนถึงมันไม่ดีก็ทำไปก่อนแต่ว่าให้พยายามหาสิ่งใหม่แล้วก็ ไปอยู่ที่ใหม่แทนนะครับอย่าคือหมายถึงว่าแม้กระทั่งไปทำงานก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นอยู่ที่เดิมก็ได้แต่ว่าพยายามขยับขยายไปเรื่อยๆแต่ให้เราออกจากสังคมนั้นให้เร็วที่สุดให้ได้ไวที่สุดเท่านั้นเองนะครับแล้วคุณก็จะมีความเป็นปึกแผ่นมีบ้านมีรถมีอสังหาต่างๆได้มีครอบครัวที่ดีได้อะไรประมาณนี้เนาะทีนี้ มันหมายถึงว่า สังคมเนี่ยคอยดันเราได้ด้วยนะครับคอยช่วยเหลือเราได้ด้วยแต่มันช่วยได้น้อยนะเพราะว่ามันเป็นนิดมันอ่อนกำลังนะครับก็กลายเป็นว่าเราสามารถพึ่งพาคนในสังคมได้แต่อย่าไปคาดหวังคือ ให้เขาเรียกว่าอะไรทำบุญนะครับทำบุญทำทานให้กับคนในสังคมบ้างนะครับเมื่อยามจำเป็นเมื่อยามที่เรามีก็แบ่งปันผู้อื่นด้วยนะครับและก็เรียนรู้สังคมให้มากเพราะดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่ง เนี้ยมาจากสังคมแปลว่าเราต้องมีการแบกรับสังคมก็คือทำเพื่อสังคมบ้างนะครับแล้วเราก็จะ ได้โชคได้ลาภจากสังคมแล้วสังคมก็จะยกย่องเราแล้วก็จะเชิดชูเราแล้วก็ทำให้เรานั้นมีตัวตนพอมีตัวตนเสร็จทุกอย่างก็ง่ายละก็เดินทางไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้แล้วก็มั่นคงเป็นปึกแผ่นได้ในอนาคตเพราะดาวเสาร์เนี่ยมันหมายถึงอนาคตได้ด้วยเพราะว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะครับแล้วก็ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้ไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บกระทันหันทันด่วนได้นะครับเพราะว่า มันไม่ได้ คือมันโคจรช้าเนาะพูดง่ายๆมันก็เลยกลายเป็นว่า ก็ค่อยๆสะสมไปอย่างที่พูดไปเมื่อต้นคลิปนั่นเองนะครับก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่ารีบร้อนด่วนได้เพราะดาวเสาร์เนี่ย มันหมายถึงความชัวร์หมายถึงความแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ย ดาวกุมกับดาวพฤหัสบดีแปลว่าวางแผนเพราะมาจากราศีธนูที่แปลว่าการวางแผนการวาง โครงการการมองการระยะไกลนะครับเพราะ สัญลักษณ์ของราศีธนูหมายถึงคนโก่งคันธนูหรือคนกำลังจะยิงคันธนูเนี่ยมันหมายถึงว่า มองเป้าหมาย ตั้งเป้าหมาย มีความฝันมีความหวังแล้วก็ ทำไปให้ถึง ก็คือยิงลูกธนูไปที่ไหนตกที่ไหนแล้วก็คือความสำเร็จอยู่ที่นั่นก็แปลว่าเราก็ต้องโกไปตามนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะสุขสมหวังได้ก็แปลว่าการเรียนรู้ดาวพฤหัสบดีคือการเรียนรู้ครับการเรียนรู้จะนำมาซึ่ง การเป็นปึกแผ่น หรือการเรียนรู้คนในสังคมการเรียนรู้ว่าคนในสังคมน่ะเป็นอย่างไร เราก็จะ เข้าหาคนในสังคมได้และก็จะดึงผลประโยชน์จากสังคมได้มาหาตัวเราทำให้เรานั้น เข้มแข็งขึ้นนะครับคือคุณต้องเหมือนกับเราต้องดึงพลังจากคนในสังคมอะครับเพื่อให้เราเนี่ยเข้มแข็งเพราะดาวเสาร์สังเกตไหม มีดาว ดวงเดียวที่ เด่นเรื่องของวงโคจรที่เป็น เขาเรียกว่า วงแหวนนะครับวงแหวนรอบดาวเสาร์นั่นแหละคือการดึงดูดคนอื่นมาเป็นบริวารเขาเรียกว่าดึงคนในสังคมเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยหรือตัวเราเองอาจจะ ทำไม่ได้แต่เราดึงคนมาช่วยเหลืออะไรประมาณนี้เราก็จะทำให้เรานะ เติบโตหรือเขาเรียกว่า เอาคนในสังคมมาเป็นคนที่ดึงเราขึ้นหรือ ผลักเราดันเราให้เราขึ้นได้อะไรประมาณนี้แต่เราก็ต้องทำดีในสังคมด้วยนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการมองหาผลประโยชน์นะครับจากคนในสังคมดึงผลประโยชน์มาก็เหมือนกับการดึงเอาเศษฝุ่นหรือการดึงเอา อุกกาบาตต่างๆเนี่ยใน ในรอบๆตัวของดาวเสาร์นะครับมาเป็นบริวารมาเป็นวงแหวนให้เรียงกันสวยเนี่ยนะครับก็คือตรงจุดนี้เหมือนกันแปลว่าดึงเอาผลประโยชน์รอบข้างมาเป็นของตัวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ให้มันพอดีพอดีนะพระดาวพฤหัสบดีเนี่ยกุมอยู่หมายความว่า เราต้องทำไปในทางถูกศีลธรรมอย่าใช้เล่ห์เหลี่ยมมากจนทำให้ ผิดศีลธรรมเพราะไม่งั้นน่ะ มันก็จะได้รับความหายนะในภายหลังนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันให้โทษทุกข์อยู่ในดำปลาดำมีปลาขาวอยู่นะครับหรือปลาขาวมีปลาดำอยู่แปลว่าการที่เราทำอะไรแล้ว มีจุดมลทินอยู่นิดนึงเนี่ยไอ้มลทินตัวเนี้ยจากจุดเล็กๆเนี่ยมันอาจจะลุกลามใหญ่โตจนทำให้เรานั้นต้องโดนตัดไปทั้งหมดก็ได้อย่างเช่นยกตัวอย่าง ให้เห็นภาพชัดก็คือ ปลาตายตัวเดียวเหม็นทั้งข้องนะครับก็กลายเป็นว่า สิ่งที่เราเก็บเกี่ยวมาทั้งหมดสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดทุกอย่างมันจะพังทลายมันจะสูญสลายไปหมดเพราะด้วยการที่เรารู้เท่าไม่ถึงการหรือเราดันทุรังทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องมันไม่ ถูกศีลธรรมมันไม่ถูก ตามกฎหมายอะไรประมาณนี้นะครับต้องระวังตรงจุดนี้เพราะดาวพฤหัสบดีอ่อนกำลังเนี่ยแปลว่าบางทีเราหมิ่นเหม่กับการที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีมาก เป็นพิเศษกว่าทุกๆปีที่เราทำมานะครับดังนั้นเนี่ยระวังให้ดีนะครับผล สิ่งที่ร้ายๆจะตามมาถึงตัว อะไรประมาณนี้เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นตัวแทนแห่งโทษทุกข์แล้วก็เวรกรรมนะครับที่จะตามเราทันนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยพยายาม อยู่ในกรอบอยู่ในศีลธรรมอยู่ในกฎหมายอยู่ในกฎระเบียบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเดินทางไปสู่สิ่งที่ดีและมั่นคงทำให้เรานั้นสามารถเข้มแข็งแล้วก็มีครอบครัวที่ดีครอบครัวที่มั่นคงมีหลักมีฐานเป็นหลักเป็นฐานเป็นปึกแผ่นนั่นเองนะครับก็จะทำให้เรานั้น ไปสู่สิ่งที่ดีในอนาคตนะครับ อย่าลืมว่าดาวมฤตยูที่อยู่ในราศีเมษอยู่แล้ว5ปีครึ่งเหลืออีกปีครึ่งนะครับที่เล็งอยู่เนี่ยจะทำให้เรานั้นเกิดความพลิกผันได้ง่ายมากนะครับหมายถึงศัตรูคู่หมายของเราเนี่ย มันเล็งเราอยู่ตลอดเวลามันรู้ เราอยู่ตลอดว่าเราทำอะไรเขาอยู่ที่มืดเราอยู่ที่สว่างดังนั้นเนี่ยต้องระวังนะครับมันหมายถึงเพศภัยต่างๆเพราะดาวมฤตยูหมายถึงอาเพศอาภัยนะครับเป็นดาวลึกลับเป็นดาวที่ไม่เปิดเผยตัวดังนั้นเนี่ยทำอะไรก็ต้องระวังตรงจุดนี้คิดให้ดีก่อนทำ ทุกครั้งนะครับแล้วก็อยู่ในอย่างที่บอกไปทำให้ถูกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทุกอย่างจะดีเองทำดีได้ดีนั่นเองนะครับทำชั่วได้ชั่วก็ระวังตรงจุดนี้ถ้าทำดีแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะตอบแทนถึงมันอาจจะช้าหน่อยมันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในการแบกภาระในการทำในการอะไรก็ตามนะครับเสียสละแต่ทุกอย่างมันต้องแลกกันนะครับเอาความดีแลกความดีแล้วก็จะได้ความดีนั่นเองถ้าเราเอาความชั่วไปแลกความชั่วมันก็ได้ความชั่วนะครับต้องเข้าใจสัจธรรมตรงจุดนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะ โอเค แล้วก็ไปถูกต้องไปถูกทางนั่นเองนะครับทำถูกทางย่อมได้รับผลที่ดีเสมอนะครับจำคำนี้ไว้เช่นเดียวกันยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็ยินดีด้วยที่คนราศีตุลก็ยังมีสิ่งที่ดีๆอีก2 ปีครึ่ง ต่อจากนี้ไปนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ